Nice life nice life แค่เพียงมีรถ
ร่วมเส้นทางโดย ร้านโบราณคลาสสิก จำหน่ายอุปกรณ์ตกแต่งสไตล์ custom tracker และรถคลาสสิก โทร 0897661966
ร่วมทางก็วางใจได้เลย
ร้านสยามยนต์สุพรรณบุรี จำหน่ายอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ทั้งใหม่และเก่าทุกยี่ห้อ โทร 035511636
หากว่าใจมันเรียกร้องก็ต้องลองดู
The Keeper by กังหันทอง รับผลิตเสื้อครบวงจร เย็บปักถักสกรีน โทร 024153956
ก้าวไปไปกับรถคู่ใจ
เว็บไซต์ thaiscooter.com เว็บไซต์รถคลาสสิกแห่งแรกในเมืองไทย WCG Diamond ลงทุนเพชรอย่างชาญฉลาด โทร 0994566382
ฉันจะคอยดูแลเธออยู่ไหม
นายป้อมซุปเปอร์เล้ง นุ่มเด็ด แซ่บจี๊ด โทร 0917363393 มาแล้วต้องลอง
ของชีวิตฉัน
นะครับ ให้เอามือซ้ายครับทำมือ วนเหมือน scratch นะฮะเหมือน scratch แผ่นนะฮะนะครับนี่คือ ข้างหน้ามีถนนเป็นพื้นทรายหรือถนนลื่น นะครับนี่คือสัญญาณมือนะครับเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายให้เราทำไงครับให้เรายกมือเป็นไงครับ เป็นตั้งฉากแล้วก็บอกนี่ครับเดี๋ยวต่อไปนะครับให้ทุกคนเลี้ยวซ้าย พอเข้ามาปุ๊บรักษาเบรกให้ดีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคทีนี้สามารถเร่งความเร็วผ่านไปได้นี่คือการทรงตัวที่โดยการใช้เบรก นะครับ เห็นครับเห็นครับเราจะใช้เอียงตัวเอี้ยวเนี่ยช่วยไปด้วยนะครับเพื่อให้รถเนี่ยมันมีระยะเอียงนะครับ แล้วเบรกก็มาเห็นไหมฮะ นะครับใช้ตัวเอียงช่วย ครับ นะครับใช้น้ำหนักตัวช่วยแล้วก็ใช้การผ่อนคันเร่งนะครับนี่คือการใช้เบรกนะครับ แหมดูท่าทางจะประมาณจะสนุกครับ 1 2เร็วกว่านี้ก็ได้ครับ3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับ
เรามาดูยุโรปกันบ้างนะครับ วงแคบๆ โอ้ยเป็นไงทักษะการเลี้ยง ช่วงมันจะยาวไปนะพี่เอ๋นะ กลับมาโอ้ระวังครับ ฟังให้ดีก็ แม่ทักษะใช้เบรกช่วยประคองนะใช้เบรกท้ายเบรกหลังช่วยประคองตัวรถนะครับ โอ้สุดยอดมากครับผม
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเหม่งชื่อเหม่งครับ
เมงรู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีครับได้ความรู้เยอะได้ความรู้แบบมาก ได้ความรู้กับเรื่องรถเก่าอะไรพวกนี้ครับ
เคยมีโอกาสได้มางานแบบนี้ไหม
ไม่เคยครับ นานๆได้มาที
เมียเพิ่งอนุญาตให้มา
ครับผม
<laughs>
ผมชื่อแท็กครับผมอยู่นครปฐม
ก็คือครึ่งวันแรกก็ได้แบบมุมมองไปใหม่
ใช่ครับได้มุมมองความคิดได้มุมมองแนวรถ เพิ่มเติม
รู้สึกกูได้อะมาก็กูได้
ได้แน่นอนครับได้แน่นอนครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมโตวสันต์โชติกุลครับ
สวัสดีครับผมป้องสนีครับ โตวสันต์โตวสันต์หน้ายังหงกินเป่าไปหน้าหลังครับบางครับ สวัสดีครับผมมีงานดีๆมาฝากครับ ชื่องาน
Vintage Style Buy and Sell จะเอียงไหล่ทำไม at Union Mall
ครับผมอีกทีขออีกที
Vintage Style Buy and Sell at Union Mall
ครับผมก็ วินเทจนะครับงานรวมของวินเทจของดีๆนะครับโดยจัดงานโดยนะครับคุณตั้มมอเตอร์คลาสสิกหรือว่าคุณตั้ม Japan Bikes Way ของเรา จัดกันที่ชั้น 4 ยูเนียนมอลล์ครับผม
รู้หรือเปล่ายูเนียนมอลล์แบงไหน
อยู่ใกล้ๆของผม
ที่แล้ว
อยู่แถวเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับแถวนั้นนะครับย่านลาดพร้าวใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นนะครับงานจัดตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายนนะครับถึงวันที่ 3 กรกฎาคม
3 วันเลย
ตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับใครจะจับของปล่อยของวินเทจนะครับมีทุกอย่างจะไปเช็คอินนะครับไปดูสไตล์ไปดูความคลาสสิกไปดูความวินเทจทุกอย่างมีครบถ้วนกันที่
เอาเป็นว่าเสื้อผ้าหน้าผม
ทุกอย่างมีครบเลย ก็ถ้าใครท่านใดนะครับสนใจอยากจะจองบูธในโฆษณาอีก
ครับ
นี่อ่านมองไม่เห็น
0895202000 ครับ
โอเคถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ไปจองล็อกกันได้รับรองว่าถูกต้องครับงานนี้ ไม่ควรพลาดสายวินเทจนะครับ
ครับ
สวัสดีครับผมหมอดวงรนิยมและ
ใจโกสโลคิดครับ
ผม ฝากงานดีด้วยครับครับผมน่าไปมากครับ
ไปไหมครับ
งานวินเทจครับ
ไปไหมครับ
ไปครับ
ไปด้วยได้ไหม
ไม่ให้ไปครับ มึงไม่ห้ามคุณครับพอแล้วครับโอเคครับ
โอเคนะ
เอาได้ครับจับมือครับ
ส
วัสดีครับ